มาดูในเรื่องของการสรุปผลการดำเนินงานรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ในปี 2568 นี้กันบ้างค่ะคุณผู้ฟังซึ่งก็ มีการ จัดการประชุมมาตั้งแต่ช่วงวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งก็จะยาวไปจนถึงวันที่ 5เริ่มวันที่ 27 ธันวาคม 2567 นะคะแล้วก็จะไปถึงวันที่ 6 มกราคมนะคะวันปิดศูนย์นะคะของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะซึ่ง การสรุปผลการดำเนินงานนะคะการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะซึ่งก็เตรียมพร้อมอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนในช่วงของการเดินทางกลับนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะในช่วงเวลา 9:30 น.ที่ห้องศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์นายเกรียงศักดิ์สมจิตปลัดจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นจังหวัดที่ซึ่งเป็นวันที่ 5 ของการรณรงค์นะคะเพื่อติดตามผลการดำเนินงานประจำวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันส่งท้ายปีของศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งก็รับทราบข้อคิดเห็นนะคะข้อเสนอแนะแล้วก็ปัญหาอุปสรรคจากการดำเนินงานแล้วก็ร่วมกันวางแผนการกำหนดแนวทางแล้วก็มาตรการเพื่อแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยสถานการณ์การเดินทางในพื้นที่นะคะตลอดวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่มีรายงานการเกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วก็เสียชีวิตเกิดขึ้นเลยทำให้สถิติรวมทั้งสิ้น 5 วันอันตรายในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เราเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยทั้งสิ้นเนี่ย2ครั้งนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายและเสียชีวิต1รายโดยส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนเราเนี่ยกลับถึงบ้านกันนะคะแล้วก็จะมีการเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่ปี 2568 และหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการเริ่มเดินทางกลับไปทำงานกันต่อซึ่งหลายคนอาจจะยังคงมีความสุขนะคะ มีความเมื่อยล้านะคะหลังจากที่เฉลิมฉลองความสุขก็จะมีความเมื่อยล้าจากการเฉลิมฉลองสังสรรค์ปีใหม่ดังนั้นเนี่ยที่ประชุมจึงได้มีการเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะคะเตรียมความพร้อมในเรื่องด่านตรวจจุดตรวจจุดสกัดจุดบริการเพื่อรองรับการเดินทางของพี่น้องประชาชนในการเดินทางกลับรวมไปถึงการบริหารจัดการในเรื่องของการจราจรทั้งสายหลักและสายรองไม่ให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดและคับคั่งโดยยังคงเน้นย้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นนะคะกับ10ข้อหาหลัก สำหรับผู้ขับขี่ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงนะคะทั้งการขับรถเร็วขับ แล้วเมาดื่มแล้วขับนะคะหรือว่าเมาแล้วขับไม่สวมหมวกนิรภัยแล้วก็การคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดจนการอำนวยความสะดวกการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไปจนถึงการประชาสัมพันธ์ใช้เส้นทางเลี่ยงต่างๆให้ผู้ที่เดินทางมาได้รับทราบถึงเส้นทางที่มีการ เปิดขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกเพิ่มระยะเวลานะคะเพื่อลดระยะเวลาแล้วก็การคับคั่งของการจราจรบนท้องถนนตามเส้นต่างๆในพื้นที่เช่นพื้นที่อำเภอนางรองที่ผู้กำกับการสภ.
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนางรองนะคะได้ออกมาประชาสัมพันธ์ทางเลี่ยงการจราจรสำหรับพี่น้องผู้ใช้ถนนทางหลวงหมายเลข218บุรีรัมย์นางรองมุ่งหน้าเข้าสู่กทมเดี๋ยวคุณผู้ฟังไป ติดตามรับชมรับฟังนะคะไปชมคลิปกันนะคะสำหรับท่าน ผู้ กำกับสถานีตำรวจภูธรนางรองนะคะซึ่งก็ได้มีการออกมานะคะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเราได้ทราบถึงในเรื่องของเส้นทางเลี่ยงในช่วงของการเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะจะต้องใช้เส้นทางไหนยังไงนะคะมาติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีปีใหม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับสำหรับคนไทยภาคอีสานที่จะเดินทางกลับสู่กรุงเทพมหานครหรือจะใช้เส้นทางผ่านตัวอำเภอนางรองครับวันนี้ผมมีทางเลี่ยงมานำเสนอทุกท่านนะครับเพื่อไม่ให้ เกิดการจราจรคับคั่งหรือรถติดนะครับในเขตพื้นที่ตัวอำเภอนางรองนะครับเพราะประกอบด้วยเขตเทศบาลนะฮะและมีคนใช้รถใช้การจราจรเยอะมากสำหรับทางเลี่ยงเส้นที่มาจากบุรีรัมย์นะครับผมก็จะมาขอนำเสนอครับเป็นทางเลี่ยงทางหนองยายพิมพ์นะเราจะมีป้ายบอกตลอดทางครับทางเลี่ยงไปหนองกี่ไปโคราชหรือไปกรุงเทพมหานครท่านสามารถใช้เส้นทางนี้ได้ครับเข้าสู่ทางหลวงชนบทนะครับหมายเลข3012นะครับเห็นไหมฮะเล็กๆนั่นเรามีป้ายบอกตลอดทางครับครับเมื่อท่านเลี้ยวมาแล้วจากแยกหนองยายพิมพ์นะครับถ้าจะเลี้ยวเข้าสู่ถนนชนบทนะครับทางหลวงหมายเลข3012นะครับ มุ่งหน้าไปที่แยกบ้านสิงห์นะครับก็จะมีป้ายบอกทางตลอดเส้นทางปรากฏตามป้ายข้างทางผมนะครับ ทางเลี่ยงหนองกี่โคราชท่านสามารถไปตามป้ายได้เลยครับสะดวกรวดเร็วครับไม่ต้องเข้าตัวอำเภอนางรองครับ ครับสำหรับเส้นทางที่เราลัดมาจากหนองยีพิมพ์แล้วเราก็มาตามถนนนะครับเราก็จะมาเจอแยกบ้านสิงห์ซึ่งจะปรากฏตามด้านหลังผมนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เราจะต้องเลี้ยวซ้ายแล้วไปยูเทิร์นแล้วค่อยตรงไปนะครับเพราะว่าจุดตัดตรงนี้เราจะวาง barrier ทั้งหมดนะครับ สำหรับทุกท่านที่เดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับเราจะมีป้ายบอกเส้นทางสังเกตได้จากนี่นะครับเป็นทางเลี่ยงนะครับไปอำเภอหนองกี่ไปนครราชสีมาไปกรุงเทพมหานครได้ตลอดเส้นทางครับ ครับสำหรับสุดปลายทางของเส้นทางเลี่ยงเมืองนะครับตัวอำเภอนางรองจากหนองยายพิมพ์มาที่บ้านสิงห์แล้วก็มาที่บ้านโคกแร่ตรงนี้นะครับก็จะสุดกับถนนเส้น24นะครับเมื่อท่านมาถึงตรงนี้แล้วนะครับท่านก็จะเลี้ยวขวาไปสู่อำเภอหนองกี่ไปสู่กรุงเทพมหานครได้เลยนะครับตรงแยกนี้ ส่วนถ้าท่านจะกลับเข้าตัวอำเภอนางรองก็สามารถเลี้ยวซ้ายได้ปรากฏตามป้ายนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับกรุงเทพมหานครโดยสวัสดิภาพครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย